สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการ Export ภ.ง.ด. 53 นะคะ เพื่อยื่นทาง Internet และพิมพ์รายงาน ภ.ง.ด. 53 ค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์นะคะ แล้วก็กดที่รายงาน ภ.ง.ด. 53 ยื่นผ่านเน็ตค่ะ กดดูตั้งแต่เดือน 1 นะคะ 2025 ถึงเดือน 1 2025 นะคะ อันนี้วันที่ยื่นภาษีเราก็จะเลือกเป็นประมาณวันที่ 5 นะคะ 5 กุมภาโอเค กดตกลงนะคะ แล้วก็กดร้องขอได้เลยนะคะ เมื่อร้องขอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นรายการแบบนี้ขึ้นมานะคะ จะเป็นแถบสีดำๆ แล้วก็มีตัวอักษรแบบนี้นะคะ โอเค เมื่อได้หน้านี้แล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปที่แถบเมนูเดิมค่ะ แต่ว่าตอนนี้จะเข้าไปที่ Config ภ.ง.ด. 53 นะคะ ก็กดเป็นเดือนมกราคมนะคะ กดตกลงค่ะ แล้วก็กดขอรายงานได้เลย รอสักครู่นะคะ โอเค ระบบก็จะขึ้นรายงานมาให้เรานะคะ ของเราก็จะเป็นยอด 4,000 อันนี้ก็จะเป็นแบบยื่นภาษีรายการภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายนะคะ โอเค แล้วเราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ กดตกลงนะคะ โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาที่รายงาน ภ.ง.ด. 53 ค่ะ จะเลือกเป็นเดือน 1 นะคะ ถึงเดือน 1 ค่ะ วันที่ยื่นนะคะ เมื่อกี้เราเลือกเป็นวันที่ 5 ไปใช่ไหม โอเค กดตกลงนะคะ อันนี้จะมีให้เลือก 2 แบบนะคะ เลือกพิมพ์แบบ ภ.ง.ด. หรือว่าใบแนบ ภ.ง.ด. นะคะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ให้ดู 2 แบบนะคะ อันนี้เราจะเลือกเป็น ภ.ง.ด. ก่อนนะคะ กดร้องขอได้เลยค่ะ กด yes ค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จนะคะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ ได้รับรายงานแล้วก็กดตกลงค่ะ โอเค ก็จะขึ้นเป็นไฟล์ PDF มาให้เรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองไปแนบ ภ.ง.ด. นะคะ กดร้องขอเหมือนกันนะคะ กด yes ค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จนะคะ กดปิดก็ได้นะคะ รอสักครู่นะคะ ให้รายงานขึ้นมา กดตกลงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบแนบนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ